สวัสดีครับนักเรียน ก็สำหรับ Pat สามนะครับของม .หก นะครับ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องในส่วนของของไหลนะครับ ถ้าหากเราพูดถึงของไหลนะครับ มันก็มีนิยามอยู่ที่ว่าสารใดนะครับ สถานะที่เป็นลักษณะของของแข็งเรียงชี้ติดกันนะครับ กับโมเลกุลจะมี ไม่มีคุณสมบัติการไหลนะครับ จะกล่าวเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือถ้าสมมุติว่า สสารที่มีลักษณะแบบเรียงชิดติดกันนะเป็นลักษณะแบบ เช่น ลักษณะของของแข็งแบบนี้นะฮะ พวกลักษณะของของแข็งที่กล่าวมาข้างต้นอย่างเงี้ยนะครับ คุณสมบัติเนี้ยเรียงชิดติดกันนะครับไม่ไม่มีคุณสมบัติเป็นของไหล นะครับแต่ในทางกลับกันนะครับ สสารนะครับที่มีลักษณะนะครับที่กระจายออกนะครับ นะครับกระจายออกที่เราเรียกว่า ของเหลวนะครับหรือที่ห่างกันอีกนะครับแบบค่อนข้างกว้างๆแบบนี้นะฮะที่มีระยะที่ต่างกันนะฮะ อันเนี้ย ทั้งของแข็งอ่าของแข็งไม่ใช่นะฮะก็จะเป็นของเหลวนะครับแล้วก็แก๊สถูกไหมครับสถานะทั้งสองตัวนี้นะฮะ เราเรียกว่าของไหลนะครับเพราะฉะนั้นของไหลเนี่ยก็จะมีอยู่สองสถานะด้วยกันนะครับคือของเหลวนะครับและแก๊สนะครับ ในบทนี้นะครับเราจะศึกษาสมบัติต่างๆของของไหลกันนะครับโอเค นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของภาพตัวอย่างนะครับเมื่อดำน้ำลงไปนะครับลึกจากผิวน้ำมากขึ้นจะยิ่งรู้สึก เจ็บแก้วหูมากขึ้นนะครับเพราะเหตุใดนะครับเนื่องจากว่า น้ำเนี่ยนะครับมันมี มันมี ลักษณะเป็นมวลถูกไหมครับยิ่งเราดำลึกลงไปเท่าไหร่ถูกไหมครับมันยิ่งมีการมันยิ่งมีแรงกดดันนะครับมากขึ้นเท่านั้นอันนี้เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าสสารที่เป็นของเหลวนะครับก็มีสถานะเป็นลักษณะของมวลเหมือนกันเนาะ โอเค นะครับ จากที่เราทราบ เรียนรู้ไปเมื่อข้างต้นนะครับว่า สารที่เรียกว่าของไหลนะครับมีอยู่สองแบบนะครับก็คือ อะไรครับของเหลวนะครับแล้วก็แก๊สถูกไหมครับ สสารทั้งสองอันนี้นะครับ มีคุณสมบัติหนึ่งนะครับก็คือ อ ของไหลนะครับ มีมีสมบัติการยึดติดนะครับ นี่นะ มี คือสสารที่มีสมบัติการยึดติดนะครับขณะเคลื่อนที่นะครับและเปลี่ยนรูปตามภาชนะบรรจุ นะครับ โอเคนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นของเหลวนะครับหรือว่าแก๊สก็ตามนะครับเวลาเรานำไปใส่ภาชนะใดๆมันก็จะมีคุณสมบัติที่เปลี่ยนแปลง ไปตามกับ ภาชนะที่บรรจุเนาะโอเค ในส่วนต่อไปนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้นะครับเรื่องของ ที่เราจะมาเรียนรู้กันต่อไปเนาะก็คือเรื่องของ ความหนาแน่นนะครับ ความหนาแน่นนะครับหรือว่า density นะครับตัวนี้ โอเคนะครับ ความหนาแน่นนะครับหรือว่า density นะครับเป็นสมบัติเฉพาะตัวของสารแต่ละชนิดเนาะนะครับใช้สัญลักษณ์นะครับแทนตัวนี้นะครับเราใช้คำว่ามันอ่านว่า rho นะ มันคล้ายๆกับตัว P ครับแต่ว่ามันจะเขียนเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือแทนแทนเป็นความหนาแน่นของสารใดๆสามารถหาได้จากอัตราส่วนนะครับของมวลต่อปริมาตรนะ จากคำข้างต้นนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันสามารถหาได้จากอัตราส่วนของมวลนะครับ ต่อปริมาตรนะครับเห็นไหมนะครับโดยเขียนแทนสมการดังนี้นะครับอ่านว่าโลนะครับมวลต่อปริมาตรก็เป็น m ส่วน L อ่าส่วน v นะครับ โดยให้นะครับความหนาแน่นนะครับมีหน่วยเป็น กิโลกรัมนะครับต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ m นะครับก็คือมวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ v v ในที่นี้จะเป็นปริมาปริมาตรของสารนะครับซึ่งมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรเนาะ นะครับอันนี้ นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันว่าจากสูตรที่กำหนดให้เนี่ยนะครับมันเป็นสูตรที่เรียกว่าสูตรของความหนาแน่นเนาะ ความหนาแน่นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เราจะเห็นจากตารางด้านล่างนะครับจากตารางด้านล่างเนี่ย นะครับเป็นตารางแสดงถึงความหนาแน่นนะครับที่อุณหภูมินะครับอุณหภูมิที่ศูนย์องศาเซลเซียสนะครับความดันหนึ่งบรรยากาศหรือว่าหนึ่ง เอ ที เอ็ม เนาะ ความหนาแน่นนะครับของสสารแต่ละชนิดเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับในในในปริมาในความกดอากาศที่หนึ่ง เอ ที เอ็ม นะครับ นักเรียนจะเห็นว่านะครับไม่ว่าจะเป็น เป็นพวกโลหะตะกั่วทองแดงอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีความหนาแน่นนะครับที่เป็นค่าของมันเองถูกไหมครับเช่นอลูมิเนียมนะครับน้ำแข็งหรืออันนี้นะครับเราสังเกตเห็นว่า น้ำเนี่ยมันจะมีวงเล็บอยู่ที่สี่องศาเซลเซียสด้วยถูกไหมครับสี่องศาเซลเซียสเนี่ยนะครับ มันคืออะไรทำไมมันถึง ทำไมมันถึงต้องกำหนดเป็นองศาเซลเซียสด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็เนื่องจาก เนื่องจากว่า นะครับมาสเตอร์เขียนเป็นลักษณะของอันนี้แล้วกันเนาะ ถ้าเรามองเป็น กราฟนะครับที่ที่แสดงความความสัมพันธ์นะครับระหว่าง ระหว่าง อันนี้ก็จะเป็นสเกลเนาะ อันนี้จะเป็นสเกล อันเนี้ยที่ สี่ องศาเซลเซียสถูกไหมครับ นะครับ อันนี้คืออุณหภูมินะครับ อุณหภูมิที่ สี่ องศาเซลเซียสนะครับ เอ่อ เวลา น้ำเนี่ยนะครับ มันถึงจุดหนึ่งนะครับ มันเป็นจุดที่ อ่า ขอโทษที นะครับ อ่ะ นะครับ อุณหภูมิเนาะ น้ำนะครับ จาก จากศูนย์นะครับ จากศูนย์นะครับ มันก็ค่อยๆไต่ ไต่ระดับมา ถูกไหมครับ จนมาถึงที่ สี่ องศาเซลเซียสนะครับ แล้วมันก็จะเป็นกราฟลดลงแบบนี้นะครับ คำว่า สี่ องศาเซลเซียสตรงนี้นะครับ นะครับ เขาเปรียบเสมือนว่า ความหนาแน่นของน้ำเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ค่าสูงสุดนะครับ ที่ ที่มีค่าสูงสุดก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ มันคือค่าสูงสุดนะครับที่ น้ำนะครับ อุณหภูมิ สี่ องศา หลังจากนั้นเนี่ยค่ามันก็จะลดต่ำลงมานะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขาเป็นเขาใช้เกณฑ์นะครับของน้ำ อันนี้คือลักษณะของ เป็นน้ำเพียวๆเลยนะครับ ไม่ถ้าถ้าเป็นน้ำน้ำทะเลหรืออะไรแบบนี้นะฮะ มันก็จะถูก เขาเรียกว่า ถูกคิดอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้คือน้ำบริสุทธิ์เลยนะครับ ก็จะเขาจะวัดใช้เกณฑ์วัดที่มันเป็นความหนาแน่นสูงสุดนั่นเองนะครับ อันนี้คือที่มาของคำว่า สี่ องศาเซลเซียสเนาะ มันหมายถึงความหนาแน่นสูงสุดนะครับของน้ำนะครับ โอเค อันนี้นะครับเมื่อกี้เราก็ได้เรียนรู้กันว่า สมบัตินะครับของความหนาแน่นของสารแต่ละชนิดนะครับ ก็จะมีค่าที่แตกต่างกันเนาะ โอเค ต่อไปนะครับ การหานะครับ การหาความหนาแน่นของสาร ของสสารต่างๆนะครับ ที่เราเรียนรู้ไปนะครับ สสารต่างๆนะครับ ก็จะมีทั้งที่เป็นของแข็ง นะครับ ของแข็งถูกไหม ของเหลว แล้วก็แก๊สถูกไหมครับ สสารที่เป็นของไหลนะครับ ก็จะมีอยู่สองตัวด้วยกัน ก็คือของเหลว แล้วก็แก๊สถูกไหมครับ ถึงทีนี้นะฮะ นักเรียนดูว่า อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการทดลองนะครับ การทดลองที่ให้นักเรียนเห็นว่า เอ่อ เอ่อของไหลทั้งสองชนิดนะครับ สองสถานะคือของแข็งแล้วก็ของเหลวนะครับ มีวิธีการ คำนวณนะครับ โดยใช้เครื่องมือวัดเนี่ยอย่างไร อันนี้เป็นลักษณะของการทดลองให้เราเห็นเนาะ มาดูของแข็งกันก่อนนะครับ ของแข็งเนี่ยนะครับ มีลักษณะก็คือ เอ่อ ของแข็งนะครับมีลักษณะคือเอ่อมันมันมันมีอนุภาคนะครับที่ที่เรียงชิดติดกันถูกไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะค่อนข้างง่ายนะครับก็ใช้เป็นลักษณะของการนำไปชั่งที่เครื่องชั่งนะครับหรือนะครับถ้ามันเป็นรูปทรงเรขาคณิตนะครับเราก็สามารถใช้เครื่องมือวัดนะครับแล้วก็สามารถคำนวณได้นะครับส่วนรูปอันนี้นะครับเป็นลักษณะของเอ่อ ลักษณะของการที่แทนที่นะครับของ วัตถุ กับน้ำเนาะถ้าเราเปรียบเทียบนะครับก็คือเรานำภาชนะมา นำภาชนะอันนี้คือมันเป็นแนวคิดของของยูเรกานะครับเคยได้ยินไหม ก็นำภาชนะใส่น้ำนะครับที่วัดปริมาตรได้ถูกไหมครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ นำก้อนหินที่มีมวลเนี่ยนะครับมาใส่ทดแทนนะครับน้ำนะครับที่ ที่วัตถุที่มาแทนปริมาตรของน้ำเนี่ยมันก็จะถูกไหลนะครับมายังบีกเกอร์ใบเล็กถูกไหมครับและก็สามารถวัดเป็นสเกลนะครับออกมาได้นะครับว่ามวลตรงนั้นที่เป็นของแข็งเนี่ยนะครับมีความหนาแน่นเท่าไหร่นะครับหลักการนี้นะครับถูกคิดค้นมา ประมาณสมัย น่าจะกรีกกรีกนะครับก็คือคนที่ค้นเนี่ยนะครับเขาชื่อยูริกานะครับนะครับชื่อยูริกาหรือว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะชื่อชื่ออื่นหรือว่าชื่อยูริกาเนี่ยแหละนะครับแต่ว่ามันมีแบบประมาณว่าเขาคิดค้นนะครับได้ปุ๊บนะครับแล้วเขาก็เหมือนแบบอุทานมานะครับว่าแบบเป็นแบบยูเรกาประมาณนี้นะครับ อันนี้ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับเกี่ยวกับตัวบีกเกอร์ตัวนี้เนาะ โอเค เรามาดูต่อไปนะครับก็คือเอ่อเหลืออีกอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถคำนวณนะครับหาได้จากสมการ rho นะครับเท่ากับ เอ็ม จี อ่า เอ็ม วี เนาะนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของของเหลวนะครับของเหลวก็จะมีลักษณะ ของการวัดที่ค่อนข้างง่ายนะครับก็คือใช้เป็นลักษณะของบีกเกอร์นะครับ ใส่น้ำแล้วก็วัดเป็นสเกลนะครับอ่านค่าปริมาตรต่างๆนะครับหรือว่านำไปชั่งนะครับในเครื่องชั่งเครื่องมือวัดหรือ เพิ่มเติมนะครับเวลาเราชั่งเนี่ยนะครับเราก็ต้อง นำมาลบนะครับกับค่าของ น้ำหนักของบีกเกอร์ด้วยเนาะในกรณีที่สามนะครับส่วนอันที่สี่นะครับก็คือการหาจากสูตรนะครับสูตรเดียวกันเลยนะครับ rho เท่ากับ เอ็ม วี นะครับโอเค ถึงที่นี้นะครับความหนาแน่นนะครับก็จะมีอยู่สอง เอ่อลักษณะด้วยกันนะครับความหนาแน่นนะครับมีอยู่สองลักษณะด้วยกันเนาะคือความหนาแน่น สัมพันธ์นะครับในที่นี้เนี่ยหรือว่าเราเราเราพูดอีกแบบอีกอีกคำพูดหนึ่งก็คือความหนาแน่นสัมบูรณ์นะครับ ความหนาแน่นสมบูรณ์เนาะนะครับ ความหนาแน่นสมบูรณ์นะครับ ก็จะมีลักษณะ สูตรนะครับที่ที่ ถ้าเราแปลงตรงนี้เป็นสูตรนะครับก็จะเท่ากับโล เท่ากับ m v เนาะส่วนความหนาแน่นอีกอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันนะครับก็คือความหนาแน่นสัมพันธ์นะครับความหนาแน่นสัมพันธ์นี้นะครับมันเป็นความหนาแน่นที่เปรียบเทียบกับ เอ่อเขาเรียกอะไรครับมันมีการเปรียบเทียบกับสสารใดสสารหนึ่งนะครับส่วนใหญ่นะครับเขานิยมนะครับเปรียบเทียบกับน้ำเนาะที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับจำได้ไหมสี่องศาเซลเซียสนะครับ เขาส่วนใหญ่เขาจะเปรียบเทียบกับน้ำเนาะเพราะฉะนั้นเเห็นไหมว่าด้านบนนะครับก็เป็นความหนาแน่นนะครับด้านล่างนะครับก็เป็นความหนาแน่นนะครับมันตัดกันได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นความหนาแน่นสัมพันธ์เนี่ยนะครับจะ กล่าวอีกมุมหนึ่งได้ก็คือความหนาแน่นสัมพันธ์นะครับเป็นปริมาณที่ไม่มีหน่วยนะครับเป็นปริมาณที่ไม่มีหน่วยนะครับเนื่องจากปริมาณอันนี้นะครับใช้คำนวณหาความหนาแน่นของสสารเมื่อเทียบกับน้ำโอเคไหมครับ เนาะ ความหนาแน่นมีอยู่สองแบบนะครับก็คือความหนาแน่นนะครับแบบสัมพันธ์ นะครับแล้วก็อ่าโทษทีความหนาแน่นแบบสมบูรณ์นะครับอ่าโทษทีอันนี้สมบูรณ์ นะครับกับความหนาแน่นแบบสัมพันธ์นะครับก็จะมีด้วยกันอยู่สองแบบเนาะ นะครับความหนาแน่นสมบูรณ์กับความหนาแน่นสัมพันธ์นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้ได้ได้รู้ไปแล้วนะครับว่าความหนาแน่นนะครับก็จะมี สูตรนะครับเท่ากับ P เท่ากับ เอ็ม วี เนาะนะครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา มาดูกันว่าถ้าสมมุติว่า ความหนาแน่นนะครับเราต้องการเปลี่ยนจาก เขาเรียกว่าการแปลงหน่วยความหนาแน่นเนาะเราจะมีการแปลงหน่วยความหนาแน่นโดยมีการแปลงหน่วยความหนาแน่น ให้ไปอยู่ในสองหน่วยหลักก็คือกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ เดี๋ยวเขียนให้ดูนะครับ สมมุติว่าเราต้องการ แปลงหน่วยความหนาแน่นนะครับจากกิโลกรัม จากกิโลกรัมนะครับ ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ เปลี่ยนเป็น กรัมนะครับต่อลูกบาศก์เซนติเมตร คือมันเป็นลักษณะของการเปลี่ยนหน่วยจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กนะครับหรือในทางกลับกันนะครับก็จะเป็นกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตรนะครับเปลี่ยนเป็น กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรแบบนี้อ่ะลูกบาศก์ ลูกบาศก์เมตรแบบนี้นะครับ การแปลงหน่วยนะครับจากหน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็ก หน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่นะครับ ก็จะมีสูตรในการคิดนะครับแบบนี้อ่ะนะครับ อ่าเห็นไหมครับ การแปลงหน่วยนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยความหนาแน่นนะครับจะมีอยู่ สอง หน่วยหลักคือกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับที่มาสเตอร์บอกไปเมื่อข้างต้นเนาะ แล้วก็กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับมีอยู่ สอง หน่วยหลักนะครับ โดยมีหลักการแปลงหน่วยอย่างนี้นะครับ อ่ะ อันเห็นว่านะครับจากถ้าสมมติว่ากิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับเปลี่ยนเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยเราใช้ลักษณะของการหาร หนึ่งพัน นะครับแต่ถ้าเป็นหน่วยเล็กมาหน่วยใหญ่นะครับเปลี่ยนมาเป็นกิโลกรัมเนี่ยเราใช้คูณ หนึ่งพัน นะครับกลับกัน ในกรณีนี้นะครับเรามีวิธีการสังเกตง่ายๆก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กเนี่ยเราต้องการให้มันเล็กลงถูกไหมให้มันเล็กลงเราต้องทำให้มันน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นต้องเอามาหาร หนึ่งพัน อ่ะอันนี้คือวิธีการจำจะจำอย่างนี้ก็ได้นะ นะครับอันนี้อาจจะแคปไว้ก็ได้นะครับนักเรียน มีประโยชน์นะครับสำหรับเรื่องของการแปลงหน่วยนะครับโอเค โอเคนะครับต่อไปนะครับ ต่อไปก็ เราก็จะมาดู ในส่วนของ อ่าอันนี้นะครับ อ่ะอันนี้นะครับเป็น เป็นลักษณะของตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่านักสำรวจเดินทางนะครับด้วยบอลลูนนะครับบรรจุแก๊สนะครับก่อนออกเดินทางนะครับเขาบรรจุแก๊สฮีเลียมนะครับมีปริมาตร สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรเนาะนะครับดูหน่วยก่อนนะครับ สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรนะครับและมวล หกสิบห้า กิโลกรัมนะครับ ขณะนั้นนะครับแก๊สบอลลูนนะครับมีความหนาแน่นเท่าไหร่นะครับอันนี้เขาต้องการหาความหนาแน่นของแก๊สนะครับบอลลูนในที่มันอยู่ในบอลลูนนะครับว่าเท่าไหร่ นะครับปริมาตรนะครับหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรถูกไหมลองกลับไปดูนะครับว่าหน่วยของปริมาตรมีเท่าไหร่จำได้ไหมเวลาเจอโจทย์ฟิสิกส์นะครับก็ควรจะดูหน่วยก่อนนะครับบางทีอาจจะโดนโจทย์หลอกนะครับอ่ะนะครับปริมาตรนะครับมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรเนาะ มวลกิโลกรัมนะครับแล้วก็ความหนาแน่นเป็นลูกบาศก์ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโอเคนะครับอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยถูกต้องนะครับโจทย์ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับก็ ใส่แทนค่าลงในสมการเนาะจากสูตรนะครับ P โลโทษที โลเท่ากับ เอ็ม วี นะครับโลเท่ากับ เอ็ม วี M ในที่นี้ก็คือหกสิบห้ากิโลกรัมนะครับใส่ไปเลยเพราะว่าหน่วยถูกต้องเนาะ V ปริมาตรนะครับ ก็คือสี่ร้อยนะครับก็ นะครับจะได้ หารกันเนาะก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งหกสองห้า นะครับหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับเพราะฉะนั้นความหนาแน่นของฮีเลียมในบอลลูนนะครับเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหกสองห้า กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับประมาณนี้นะครับจริงๆโจทย์เรื่องของความหนาแน่นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านี้นะครับ จริงๆมีสูตรเดียวเลยนะครับที่ควรจะต้องจำนะครับแล้วก็น่าจะออกสอบเยอะเลยนะครับก็คือเรื่องของ ความแตกต่างกันนะครับของความหนาแน่นนะครับ เรื่องของความหนาแน่นเนี่ยนะครับมีอยู่ สอง แบบนะครับ ความความหนาแน่นนะครับก็ ความหนาแน่นมีอยู่ สอง ชนิดนะครับ ความหนาแน่นสัมบูรณ์นะครับ แล้วก็ความหนาแน่น สัมพันธ์นะครับโอเคนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวหลังจากบทบทตอนนี้นะเราก็จะไปเรียนในส่วนของเรื่องของความดันในของเหลวนะครับ ยังอยู่ใน ส่วนของหัวข้อของไหลอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ได้ไปเรียน กันในวิดีโอถัดไปนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ หลังจากนักเรียนเรียนทั้งสองบทเรียนนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปทำแบบทดสอบนะครับ แล้วก็ส่ง กลับมาใน Google Classroom อีกครั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเรียนใน วิดีโอถัดไปเลยนะครับ